หากคุณชื่นชอบแมนยูไนเต็ดเป็นชีวิตจิตใจ และต้องการติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยมาดามแมนยู ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามและขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติชมนะคะ เริ่มกันที่ข่าวแรก การ์เนอร์มีโอกาสได้ย้ายแบบยืมตัว ฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์ทีมในแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ สนใจดึงตัวเจมส์ การ์เนอร์ กองกลางดาวรุ่งของยูไนเต็ดไปใช้งาน ด้วยสัญญายืมตัว ซึ่งโอเล่ กุนนาร์ โซชา ก็ต้องการให้นักเตะออกไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ เพื่อเพิ่มความเก๋าให้มากขึ้น เจมส์ การ์เนอร์ ได้โอกาสลงเล่นในทีมชุดใหญ่บ้าง ช่วงที่กองกลางรุ่นพี่หลายๆคนบาดเจ็บ พร้อมทั้งทำผลงานได้น่าพอใจ ตอนนี้เขาเติบโตเกินกว่าที่จะเล่นในทีมชุด U23 ของทีมแล้ว ปัจจุบันเจมส์ การ์เนอร์อายุ 19 ปี และมีสัญญาถึงปี 2022 พร้อมออปชั่นขยายเพิ่มอีก 1 ปี การ์เนอร์ได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไป 1 เกม คาราบาวคัพ 1 เกม และยูโรปาลีก 4 เกมในทีมชุดใหญ่ซีซั่นที่ผ่านมา แต่ผลงานอันโดดเด่นของเขาอยู่ในทีมสำรอง ลงเล่นไป 10 นัด ทำได้ 8 ประตู หากดีลนี้ลุล่วงจะทำให้แมนยูไนเต็ดปล่อยนักเตะเยาวชนออกไปในการยืมตัวเป็นรายที่ 4 หลังจากก่อนหน้านี้ปล่อยมาเตโควา โจเอล เปเรรา 2 ผู้รักษาประตูดาวรุ่ง รวมถึงทาฮิชชองอีกคน ฟานเดอร์ฟาร์ชี้ ฟาน เดอ บีคคู่ควรกับการได้ไปเล่นให้กับปีศาจแดง ราฟาเอล ฟานเดอร์ฟาร์ต อดีตมิดฟิลด์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ ออกมาสนับสนุนการย้ายทีมของดอนนี่ ฟาน เดอ บีค ว่าคู่ควรกับการได้ย้ายไปเล่นให้แมนยูไนเต็ด หลังทั้งอาแจ็กซ์และปีศาจแดงตกลงเงื่อนไขกันได้หมดแล้ว การปิดดีลทุกอย่างเรียบร้อยในคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา หลังนักข่าวในกลุ่มเทียร์หนึ่งและสื่อสำนักต่างๆรายงานไปในทิศทางเดียวกันว่า อาแจ็กซ์ตอบรับข้อเสนออย่างเป็นทางการของยูไนเต็ดที่ 40 ล้านปอนด์ หรือ 45 ล้านยูโร รวมออปชั่นต่างๆ ฟานเดอร์ฟาร์ตกล่าวถึงแข้งรุ่นน้องว่า เขาทำผลงานได้ยอดเยี่ยมกับอาแจ็กซ์ ฝั่งยูไนเต็ดก็ต้องการนักเตะสไตล์นี้เข้าสู่ทีม การซื้อขายรอบนี้เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆสำหรับพวกเราชาวเนเธอร์แลนด์ เราทุกคนจะเฝ้าติดตามผลงานของเขาต่อไป เพราะการย้ายทีมครั้งนี้เป็นอะไรที่คู่ควรอย่างยิ่ง ทางฝั่งคุณพ่อของดอนนี่ ฟาน เดอ บีค อย่างอังเดร ฟาน เดอ บีค เผยความรู้สึกหลังลูกชายกำลังจะกลายเป็นนักเตะใหม่แมนยูไนเต็ด มันคือความฝันที่เป็นจริง เป็นช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบสำหรับเขา ที่จะก้าวไปสู่สโมสรที่ยอดเยี่ยม หลายสโมสรให้ความสนใจในดีล แต่ดอนนี่ตัดสินใจด้วยตัวเขาเองที่จะเลือกยูไนเต็ด สถิติของฟาน เดอ บีคในเนเธอร์แลนด์เอเรดิวิซีลีก ฤดูกาล 2019-2020 จ่ายบอลสำเร็จ 82% เข้าปะทะและแย่งบอลรวมกัน 77 ครั้ง โอกาสยิงทั้งหมด 44 ครั้ง โอกาสยิงในกรอบเขตโทษมากถึง 39 ครั้ง สร้างสรรค์โอกาส 41 ครั้ง ทำได้ 8 ประตูกับ 5 แอสซิสต์ ผีลุยต่อดึงอูปาเมกาโน่ร่วมทัพ รายงานจาก ESPN ออกมาโหมโรงกระแสของแมนยูไนเต็ดต่อเนื่อง หลังจากปิดดีลดอนนี่ ฟาน เดอ บีคได้แล้ว เหลือแค่ขั้นตอนการตรวจร่างกาย และเปิดตัวอย่างเป็นทางการ โดยพวกเขากำลังต้องการจะเสริมผู้เล่นตำแหน่งเซนเตอร์ อย่างไดโย อูปาเมกาโน่ กองหลังคนเก่งของอาร์เบ ไลป์ซิก รายงานระบุว่ายูไนเต็ดเล็งไปที่อูปาเมกาโน่ แม้นักเตะจะต่อสัญญากับต้นสังกัดไปแล้ว และอยากจะผลักดันดีลนี้ให้ลุล่วงโดยเร็ว ตรงกับรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน ว่ายูไนเต็ดนั้นต้องการซื้อผู้เล่นใหม่ 3 รายในตลาดรอบนี้ คือ จาดอน ซานโช ดอนนี่ ฟาน เดอ บีค และเซนเตอร์ 1 คน ซึ่งดีลซานโชถูกพักไว้ก่อน เพราะพวกเขารู้ราคาที่ดอร์ทมุนด์ต้องการแล้วคือ 120 ล้านยูโร อูปาเมกาโน่เพิ่งจะถูกเรียกติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดใหญ่ครั้งแรก โดยเอ็ด วูดเวิร์ดและแมตต์ จัดเข้าไปพูดคุยกับไลป์ซิกแล้ว ค่าฉีกสัญญาอูปาเมกาโน่ในซัมเมอร์หน้าคือ 42 ล้านยูโร แต่ยูไนเต็ดต้องการซื้อเขาเข้าสู่ทีมในตลาดรอบนี้ ทำให้พวกเขาอาจจะต้องจ่ายในเรทที่สูงกว่าเดิม แฟนเพจและ channel มาดามแมนยูคิดเห็นอย่างไรกับทุกข่าวของวันนี้ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ดูจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้มาดามแมนยูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป ขอบคุณค่ะ